ทบทวนอีกครั้งแล้วให้หันมาฟังน้องใหม่
บอสขา
จ้า
ติดอยู่อันนึงแหม
อันใดค่ะ
ลองมาดีเบิดเลย
ติดอันใดคะ
ติดมองนี่แหม
มองใดค่ะ
แล้วให้หันมาฟังน้องใหม่ตกลงฉันต้องฟังแพรวพราวหรือฟังน้องใหม่
ทบทวนอีกครั้งแล้วให้หันมาฟังน้องใหม่
บอสขา
จ้า
ติดอยู่อันนึงแหม
อันใดค่ะ
ลองมาดีเบิดเลย
ติดอันใดคะ
ติดมองนี่แหม
มองใดค่ะ
แล้วให้หันมาฟังน้องใหม่ตกลงฉันต้องฟังแพรวพราวหรือฟังน้องใหม่
ทบทวนอีกครั้งแล้วให้หันมาฟังน้องใหม่